วันนี้วันพระนะโยม ขอให้น้อมใจ ถวายภัตตาหารแด่พระสงฆ์ เพื่อเป็นการฝึกตัดใจ ตัดจากอะไรที่เป็นของเราจบหัวจบเกล้า จบแล้วนะจบจากความเป็นของเราแล้ว ได้น้อมถวายออกไป ไม่ว่าจะเป็นการไปช่วยเหลือสังคมในมุมต่างๆ โรงเรียนยากจน เด็กยากจน สถานพยาบาลเพื่อรักษาชีวิตคน ศูนย์วิปัสสนากรรมฐานเพื่อส่งเสริมการเจริญสติของผู้ปฏิบัติ เราถวายออกไปน้อมออกไปก็เพื่อจบจิตจบใจจบแล้วนะ ตั้งใจถวายโดยพร้อมเพรียงกันวันนี้โยมมีอะไรที่จะทำบุญด้วยประการใดๆที่ไหนอย่างไรในประเทศนี้ในโลกนี้โยมก็ทำไป นิดๆหน่อยๆเล็กๆน้อยๆอย่าคิดว่าไม่เป็นบุญ ตั้งใจโดยพร้อมเพรียงกัน อิมานิ มะยังพันเต ภัตตานิ สปริวารานิ ภิกขุสังคัสสะ โอโนชยามะ สาธุโนพันเต ภิกขุสังโฆ อิมานิ ภัตตานิ สปริวารานิ ปฏิคันหาตุ อัมหากัง ทีครตัง หิตายะ สุขายะ ข้าแต่พระสงฆ์ผู้เจริญ ข้าพระเจ้าทั้งหลาย ขอน้อมถวาย ภัตตาหาร กับทั้งสิ่งของที่เป็นบริวาร ทั้งหลายเหล่านี้ ของข้าพระเจ้าทั้งหลาย ถวายเพื่อประโยชน์ เพื่อความสุข ความเจริญ แก่ข้าพเจ้าทั้งหลาย และญาติทั้งหลาย มีบิดามารดาเป็นต้น และเพื่อ ฝึกสละ ฝึกละ ความรู้สึกว่ามีตัวเราของเรา เพื่อความเจริญ ถึงซึ่งนิพพาน สิ้นกาลนานเทอญ สาธุ ก็ขอให้ญาติโยมทุกท่านได้ตั้งใจนะไม่ว่าจะเป็น บาทใดๆในโลกนี้ ภิกษุรูปใดขอให้น้อมใจอย่าเจาะจงภิกษุรูปหนึ่งรูปใดน้อมให้เป็นสังฆทานน้อมให้เป็นแบบกว้างๆไป ว่าภิกษุรูปใดก็ได้การทำบุญด้วยการทำใจให้กว้างๆ บุญก็จะกว้างตามไปด้วย ยะถาวาริวาหาปุราปาริปุเรนติสาครังเอวะเมวะอิโตทินังเปตานังอุปกัปปติ อิชิตังปฏิตังตุมหังคิปเมวะสมิชตุสพเพปุเรนตุสังกัปปา จันโทปนรโสยะถา มณิโชติรโสยะถา สัพพีติโยวิวัชชันตุสัพพโรโควินัสสตุมาเตภวัตวันตรายโยสุขีทีคายุโกภวะอภิวาทนสีริสนิจจังวุธาปจายโน จัตตารโอธรรมาวัฏันติอายุวันโนสุขัง พะลัง วันนี้วันพระขอให้ตั้งใจ ฝึกเจริญสติ อะไรที่เป็นมลภาวะของใจ ทำให้ใจเศร้าหมอง ก็ละสิ่งที่เป็นอกุศลและเพิ่มเติมสิ่งที่เป็นกุศล ฝึกตนให้มากไว้ ความตายใกล้เข้ามาทุกทีทุกทีและโยม เจริญพร